สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาตอนนี้ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะ มีกรกฎนะคะ กุม กรกฎ กุม มีน พิจิก พฤษภ คนนี้เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน อารมณ์อ่อนไหวง่ายมากๆนะ แล้วดูจะเป็นลักษณะไม่ใช่ไฟเตอร์อะ คือเป็นคนไม่ค่อยสู้ ไม่ค่อยพยายาม กับอะไรหลายๆอย่าง ประมาณว่าอะไรจะเกิดก็โอเค ก็ยอมรับตามนั้น ดูมีความ low energy นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เหมือนกับ เชื่อถือไม่ค่อยได้ คือแค่ด้วยตัวของเขาเองอะ ก็ไว้ใจตัวเองไม่ได้ หรือเชื่อถือตัวเองไม่ได้ เพราะความที่เขาเป็นคนอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวเอาอย่างนั้น เดี๋ยวเอาอย่างนี้ คือ อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ความต้องการก็เปลี่ยนแปลงง่าย เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่ตัวเขาเองอะยังไว้ใจตัวเองไม่ค่อยได้เลย เหมือนจะมีความ กล้าหาญ ในบางครั้ง คือเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนที่ขี้โกหกหรืออะไรนะ แต่ไอ้คำว่าอันเนี้ยต้องอธิบายย้อนกลับมาอธิบายคำนี้อีกนิดนึง ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบ หลอกลวง หรือ ตั้งใจที่จะหลอกใครอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนกับว่า ความคิด อะไรของเขามันไม่เสถียร สมมุติวันเนี้ยเขาคิดอย่างหนึ่ง แล้วเขาบอกคุณว่าอย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4 พอผ่านไป 2-3 วัน ความคิดเขาเปลี่ยน หรืออารมณ์เขาเปลี่ยน ความตั้งใจอะไรต่างๆที่เคยพูดไว้ ไม่ทำแหละ อะไรอย่างเงี้ย คือ มันไม่ได้เป็นความที่ว่าตั้งใจจะหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นเพราะความคิดที่มันแปรปรวน มันไม่มั่นคงเฉยๆนะคะ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ลักษณะของเขาคนเนี้ย ทีนี้สถานการณ์ชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะ เขาเหมือนกับ ลุ่มหลงมัวเมาไปกับความสุข คือ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ ชอบเข้าสังคม พบปะเพื่อนฝูง แต่ไม่ค่อยเอาการเอางานเท่าไหร่นะ คือ ไม่มีความขยันหรือค่อนข้างที่จะประมาทในเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ค่อยขยันในเรื่องของการทำมาหากินหรือการสร้างรายได้สักเท่าไหร่ จะชอบแบบอะไรจอยๆมากกว่า อะไรที่เป็นความสุข อะไรที่แบบสนุกสนานไปดิ้งดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปดื่มไปดิ้งชอบ ช่วงนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เรียกว่า เข้าสังคมหรือไป ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกอารมณ์ดี แต่พอมาคิดเรื่องงานมันอาจจะเครียด มันอาจจะทำให้รู้สึกแบบหงุดหงิด ก็เลยเลือกที่จะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่า แต่บางทีมันก็อาจจะมากเกินไป มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเขาดูไม่กระตือรือร้นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตอะ มัวแต่ ลุ่มหลงมัวเมากับความสุขชั่วครั้งชั่วคราวมากกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงคะ โอเค ดูรักกันดี ดูมีความคลั่งรักนะคะ แต่ทุกอย่างเป็นแบบอารมณ์ล้วนๆเลย บอกตามตรงนะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตอนนี้เขาคลั่งรักคุณได้ แต่ว่าคือมันยังไม่มั่นคง ซึ่งเขาอาจจะ เปลี่ยนใจ อาจจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องระวังนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่ายังโอเค ยังแบบว่า ยังรักยังชอบอยู่ แต่มันยังจับต้องไม่ได้อะเป็นความรักที่ยังไม่เห็นอนาคต หรือเป็นความรักที่ยังจับต้องไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มีความมั่นคงสักเท่าไหร่ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขาชอบคุณมากแต่ในขณะเดียวกันก็มีความกลัว กลัวเสียใจ กลัวผิดหวังมากเหมือนกัน คือไม่มั่นใจนั่นเอง ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ยังอยู่ในแบบช่วงดูดูอยู่อะ แต่ก็ชอบ คุณก็ตรงสเปคเขาหลายอย่าง เจ็ดดาบกลับหัวนะ แสดงว่าคือเขาก็ไม่ได้มีอะไรปิดบัง ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าลักษณะนิสัยของเขาคือเขาไม่ใช่คนที่แบบเป็นคนหลอกลวงอะ แต่ถ้าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไป ทำไมเขาไม่เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ย นั่นมันเกิดจาก ความโลเล ความลังเล ความแปรปรวนของตัวเขาเองนะคะ ทีนี้ <laughs> เขารู้สึกยังไงกับคุณ คือเขาก็ทำตามความรู้สึกทั้งหมดเลยนะ คนนี้เป็นคนที่ไม่เน้นตรรกะ ไม่เน้นเหตุและผล ทำทุกอย่างตามความรู้สึก และก็ปล่อยให้มันไหลไป อะไรจะเกิดขึ้นจะรู้สึกยังไงก็ค่อยว่ากันตามนั้น ถ้าชอบก็คือชอบ ใช่ก็คือใช่ แต่ณปัจจุบันเนี้ยคือแค่รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกรัก รู้สึกชอบแหละ แต่ถามว่ารู้สึกว่าใช่หรือยัง ยังนะคะ ใช่ในที่นี้หมายความว่าคือเป็นคนที่แบบ โอเคแหละ ต้องเป็นคนนี้ อย่างเงี้ย แบบตัดสินใจละ คือจะคบหาคนนี้แหละ ไปแบบตลอดรอดฝั่งคนนี้แหละ จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก เป็นสามี เป็นภรรยาในอนาคต คนนี้แหละที่ฉันจะแต่งงานด้วย คือมันยังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แล้วเขาก็จะปล่อยให้มันไหลไป คือถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เออ ใช่ คุณคือคนที่ใช่คนนี้แหละ อ่ะ ก็โอเค ก็ตามนั้น ก็อาจจะมีเรื่องของงานแต่งงาน เรื่องของการสร้างครอบครัวอะไรเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ <laughs> ต้องบอกว่าดูไปตามวันต่อวันเลยแล้วกันนะ เพราะคนนี้ใช้อารมณ์เป็นหลัก ไม่ใช้เหตุและผลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่อยๆดูไป วันไหนอารมณ์ดีก็จะดีมากๆ แต่ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดี ก็ อาจจะแบบ อยู่ๆไม่อยากคุย อยู่ๆก็เงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณพูดอะไรก็ผิดหู ผิดตาไปหมด อย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ค่อยๆดูไปแล้วกันคนนี้นะคะ เขาคิด ว่า จะทำยังไงกับคุณต่อไป จะคิดไหมนะ ฮะ <laughs> คิดอยู่นะ มีความคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ณปัจจุบันเนี้ย คือเขาก็มองว่ามันก็ดีแล้ว มันก็โอเคแล้ว แต่ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ดูไปยาวๆ ส่วนถ้ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ค่อยว่ากัน เนี่ย มันเหมือนจะมั่นคงนะ มันเหมือนจะชัดเจนนะ แต่ว่าเราก็ยังมีความรู้สึกว่า มันสามารถพลิกได้อยู่เสมอ ในความคิดของเขาก็เป็นอย่างนั้น คือเขาก็รู้ว่า วันดีคืนดี ความคิดเขาอาจจะเปลี่ยน วันดีคืนดีเขาอาจจะหมด passion กับคุณก็ได้ ทำยังไงดีอะ ทำยังไงดีเพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้ ให้ไปตลอดรอดฝั่ง หรือทำให้เขามี passion กับคุณไปจนถึงวันที่แบบ ขอแต่งงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ทำอะไรเซอร์ไพรส์ ทำอะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้น เร้าใจ ประหลาดใจ อะไรที่มันคาดเดาไม่ค่อยได้นะคะ ให้ความสัมพันธ์มันมีอะไรที่แบบตื่นเต้นตลอดเวลา แต่เป็นต้องตื่นเต้นในทางที่ดีนะ เช่นการสร้างเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีอะไรแปลกใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ แต่อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันจืดชืด แบบว่าเป็น pattern เดิมๆ ราบเรียบ ราบรื่น มันเหมือนจะดีนะ ราบเรียบ ราบรื่น แต่มันใช้ไม่ได้กับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ถ้าคุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องแบบ หา ต้องคิดโปรเจกต์อะไรต่างๆขึ้นมาในหัวว่าแบบจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันแบบว่า ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา มีอะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา หรือว่าตัวคุณเองอาจจะต้องเป็นคนที่มีความ active มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำอะไรให้เขาเซอร์ไพรส์ เช่น เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ได้ด้วยหรอ คุณสามารถทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ คุณมีความสามารถพิเศษแบบนั้นแบบนี้ด้วยหรอ อะไรเงี้ย คือให้เขาค่อยๆรู้ทีละนิด ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย มีอะไรน่าสนใจเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งให้เขารู้หมด ไม่อย่างนั้นอ่ะ คุณก็จะเหนื่อย เพราะถ้าเขารู้หมดในทีเดียว ปุ๊บ หมดแล้ว ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ละ ไม่มีอะไรตื่นเต้นละ อย่างเงี้ย คุณก็จะต้องคิด ต้องคิด ต้องพยายามอีก ว่าแบบ จะทำยังไงอ่ะ <laughs> ทำยังไงให้เขาตื่นเต้นอ่ะ คล้ายๆเหมือนแบบ เขาเป็นผู้ชม แล้วคุณเป็นนักแสดง คุณจะทำยังไงให้ผู้ชมของคุณอ่ะ จดจ้องอยู่กับคุณ <laughs> ไพ่อย่างนี้บอก just fuck it คือแบบก็ช่างเขาเหอะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแคร์เขามาก อย่าไปสนใจเขามากนะ Say it three time I don't care I don't care คืออันเนี้ยเป็นคำแนะนำจากไพ่นะ เพราะว่าบางทีอะการพยายามมากจนเกินไปอะคุณก็เหนื่อย เออ ถ้าจะต้องแบบพยายามทำให้เขาตื่นเต้นทำให้เขาสนุกทำให้เขามี passion อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเหนื่อยเองอะนะ Nature is your ally คือเป็นตัวของตัวเองเหอะ ถ้ามันเหนื่อยนักนะ แต่ว่าถ้าคุณก็อย่างที่บอกคำแนะนำอะถ้าอยากจะรักษาความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะต้องทำอะไรให้มันตื่นเต้น แต่ก็ยังสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่คุณต้องไปคิด อีกเรื่องหนึ่งนะ คุณต้องอยู่กับปัจจุบันนะ คือโอเคแหละ ในอดีตตอนที่คบกันหรือรู้จักกันแรกๆ ทุกอย่างมันดีหมดแหละ ถ้าคุณจะนึกถึงเขาคนที่เคยรู้จักแรกๆ กับเขาคนปัจจุบันนะ อันนี้บางกรณีนะ บางคนนะมันผ่านเวลามานานแล้ว แล้วความสัมพันธ์มันเริ่มจืดจางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาเริ่มทำตัวไม่น่ารัก เริ่มทำตัวไม่ดีกับคุณแล้ว แต่คุณยังพยายามที่จะแบบนึกถึงข้อดีของเขาที่เขาเคยทำในอดีต แต่ลืมมองปัจจุบันอะ ว่าปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปยังไง บางทีมันอาจจะเป็นการ จมอยู่กับอดีต แล้วมันเป็นการทำร้ายตัวคุณเองก็ได้นะ อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ